สวัสดีค่ะ วันนี้ฝนตกทั้งวันเลยนะคะ วันนี้น้องใบเฟิร์นก็เลิกงานแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นผลไม้นะคะที่คุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีท่านได้เมตตาเปิดปิดร้านให้นะคะ
ครับ
ก็ให้พ่อควานจัดทำการเสิร์ฟให้เลยนะคะ ก็ขอให้คุณแม่มีแต่ความสุขความเจริญนะคะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงโอ้โหดีใจมากเลย ดีใจมากเลยค่ะ กลับมาก็ได้กินผลไม้นะคะ เป็นภาระเป็น <laughs> เอาแต่ก่อนจะพูดอะไรนี่ <laughs> พูดไปพูดมาแล้วหลง <laughs> โอ้โหขอบคุณคุณแม่มากเลยนะคะ มัวแต่มองข้างหลังใบเฟิร์น อยู่กระพือหูใหญ่เลยนะคะ ดีใจนะคะที่ได้กินผลไม้แซ่บๆนะคะ อนุโมทนาสาธุบุญกับคุณแม่ด้วยนะคะ ขอให้ร่ำๆรวยๆเฮงๆยิ่งๆขึ้นไปนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ตอนนี้น้องๆทยอยเลิกงานกันแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมีน้องช้าง หนึ่งเชือกนะคะ ในปางเรานะคะ ก็ย้ายนะคะ ไปอยู่ที่ปางใหม่นะคะหนุ่มรถอยู่ข้างหลังนะคะ น้องก็จะขึ้นรถไปแล้วนะคะ น้องใบเฟิร์นก็ เดี๋ยวไปส่งเพื่อนน้องใบเฟิร์นนะคะ เป็นกำลังใจให้เพื่อนนะคะ วันนี้ตกทั้งวันเลยนะคะฝนยังไม่หยุดเลยนะคะ ตั้งแต่คุณแม่เข้ามาปิดร้านให้นะคะฝนก็ยังไม่หยุดตกเลยนะคะ ตกปล่อยๆมาเรื่อยๆนะคะ จนเลิกงานนะคะ ดูน้องเดินเปียกมาเลยนะคะ หัวเปียกมาเลย เปียกครึ่งหน้าเลย
ไปกลางฝนเลย
น้องเชือกนูนก็จะเดินทางไปกลางสายฝนนะคะ อยู่ด้านหลังนะคะ จะล่องใต้นะคะ เชือกนู้นนะคะ ไปภาคใต้ <laughs> จะขึ้นรถไปแล้วนะคะนูน น้องขึ้นรถง่ายอยู่มั้งเนาะ
ง่าย
ลื่นในวันนี้ น้องขึ้นรถแล้วจะไปแล้วนะคะ ก็ขอให้น้องเดินทางปลอดภัยนะคะ เดินทางโดยสวัสดิภาพค่ะ ไปอยู่ที่แห่งหนใดก็ขอให้เฮงๆนะคะ น้องใบเฟิร์นก็ยังอยู่ที่ปางเดิม <laughs> น้องใบเฟิร์นก็ยังไม่ได้ไปไหนนะคะ ยังอยู่ที่ปางเดิมนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องด้วยนะคะ แม่ขวัญก็ฝากช่องพังประกายแก้วของเรานะคะ ฝากคุณพ่อคุณแม่ติดตามรับชมไลฟ์ของเรานะคะ
ร้อน
เปิดไลฟ์ตั้งแต่ 7 โมงเช้าเป็นต้นไปนะคะ ก่อนน้องออกไปทำงานนะคะ ทุกวันนะคะ มีออเดอร์วันละ10ตะกร้านะคะ ฝากแม่ๆช่วยกันสนับสนุนนะคะ เพื่อเป็นคะแนนนะคะ ต่อยอดนี่นะคะ ซื้อต้นสับปะรดนะคะ อันนี้ก็เพิ่งลงเมื่อวานนี้นะคะ ยังไม่ได้จ่ายคะแนนเลย เดี๋ยวคะแนนที่ได้จากวันนี้นะคะ แม่ขวัญก็จะไปจ่ายค่าต้นสับปะรดให้น้องช้างนะคะ แล้วก็คะแนนต่อยอดนะคะ ซื้อผลไม้ให้น้องในแต่ละวันด้วยนะคะ ก็ฝากแม่ๆช่วยอุดหนุนนะคะ สนับสนุนเลี้ยงน้องนะคะ มีออเดอร์วันละ10ตะกร้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ